ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่มังกรนะครับพฤษภและก็ชาวราศีกันย์กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนธันวาคมนี้นั่นเองครับซึ่งถือว่านะครับเป็นเดือนแห่งการส่งท้ายปีพุทธศักราช 2565 แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าในเดือนส่งท้ายปีของชาวราศีธาตุดินนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องราวของการงานของคุณ ไพ่ใบแรกนะครับปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องการงานนะครับ ไพ่ใบที่2นะครับสื่อถึงในรูปแบบของการครุ่นคิดและก็ความสำเร็จที่ยังคงตัวอยู่ แล้วก็ไพ่ใบที่3นะครับปรากฏขึ้นมาสำหรับไพ่ทั้ง3ใบที่ปรากฏขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะส่งผลลัพธ์ด้านดีให้แก่ชาวราศีธาตุดินอยู่นะครับเรียกได้ว่านะครับในไพ่ใบแรกก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่ดีอยู่หรือการงานของคุณอาจจะมีเรื่องราวของการเป็นอุปสรรคบ้างเป็นปัญหาให้คุณแก้ไขบ้างแต่ก็เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาและก็ลุล่วงไปได้นั่นเองหรือเรียกว่าคุณก็ยังมีปัญญานะครับในการหาทางออกได้เจอถึงแม้อุปสรรคจะเข้ามาบ้างแต่คุณก็จะสามารถคลี่คลายทุกๆสถานการณ์ที่ย่ำแย่ให้ผ่านไปได้นั่นเองส่วนไพ่ใบที่2นะครับก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณกำลังรอคอยเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่หรือเรียกว่าณตอนนี้คุณกำลังหว่านพืชแต่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ปรากฏสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ยังเป็นตัวการันตีครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณที่คุณลงทุนลงแรงมามันก็ยังเป็นลักษณะของการที่อยู่ในเส้นทางที่คุณยังลุ้นได้อยู่นั่นเองหรือมีโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีอยู่ได้ด้วยนั่นเองครับฉะนั้นก็ต้องมาดูครับว่าไพ่ใบที่3ให้ผลลัพธ์ที่ดีเลยหรือเปล่าส่วนสำหรับไพ่ใบที่3ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยทีเดียวครับเป็นเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณที่ก้าวหน้ากว่าเดิมหรือชีวิตที่ขับเคลื่อนเดินทางหรือมีแนวโน้มในทิศทางด้านบวกขึ้นฉะนั้นนะครับงานก็จะมีเกณฑ์การได้รับการก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเอง คราวนี้พอเรามาดูกันเป็นช่วงๆในระยะเวลานะครับในช่วงต้นเดือนถือว่าการงานของคุณอาจจะดูเหน็ดเหนื่อยนิดนึงมีเรื่องราวให้คุณต้องมีอุปสรรคเข้ามาบ้างหรือเหตุให้คุณต้องแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่รูปแบบของ2เหรียญแบบนี้ที่ปรากฏขึ้นเป็นลักษณะของการที่คุณยังหาทางออกได้เจอหรือหาทางรอดให้เป็นไปได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงว่านะครับอาจจะเป็นลักษณะของอุปสรรคเข้ามาบ้างหรือรูปแบบของชีวิตที่มันอาจจะไม่ราบรื่นเกี่ยวกับการงานได้บ้างเช่นเดียวกันแต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณเพราะสุดท้ายคุณก็มีทางแก้แล้วก็ทางไปต่อจนได้นั่นเองครับฉะนั้นนะครับในช่วงของต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับคุณอย่างแน่นอน คราวนี้นะครับมาดูกันต่อในช่วงของกลางเดือนกันบ้าง ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตช่วงกลางเดือน ก็ถือว่านะครับชีวิตช่วงกลางเดือนของคุณรอการเก็บเกี่ยวนะครับหรือรอออกดอกออกผล แล้วก็รอผลลัพธ์นะครับด้านบวกบวกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการรอคอยอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่านะครับยังไงมันก็ออกดอกออกผลให้กับคุณแล้ว ฉะนั้นนะครับยังไงคุณก็จะมีชีวิตที่ดีรอคอยคุณอยู่ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงกลางเดือนอาจจะยังล่าช้าบ้าง หรือในช่วงกลางเดือนอาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องกังวลใจอะไรบางอย่างบ้าง แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ด้านบวกต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่านะครับผลผลิตของชายคนนี้กำลังรอให้เขาเก็บเกี่ยวแล้วนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับเรื่องราวของการงานของคุณมีอนาคตแน่นอนครับแต่อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างในเรื่องราวของความล่าช้า หรือคุณอาจจะติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งทางความคิดของคุณเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการงานนั่นเอง คราวนี้นะครับมาดูกันต่อในช่วงของปลายเดือนเกี่ยวกับการงานบ้างนะครับ สำหรับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในช่วงปลายเดือนก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น มีเรื่องราวของการขับเคลื่อนเกี่ยวกับการงานให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตที่เดินต่อไป หรือรูปแบบของชีวิตการขับเคลื่อนที่ดีเลยทีเดียวทำให้นะครับคุณมีแนวโน้มด้านบวก ด้านดีในการที่คุณจะมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม มีเรื่องราวของการที่จะคลี่คลายทุกๆสถานการณ์ที่ย่ำแย่ก่อนหน้านี้ ให้หลุดไปได้หมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ก็เป็นลักษณะของชีวิตที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็มีอนาคตที่ดีรอคอยคุณอยู่ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครคิดจะเปลี่ยนแปลงงานแล้วก็ในช่วงของปลายเดือนมีแนวโน้มด้านบวก หรือใครคิดจะรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ในช่วงของปลายเดือนก็จะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับการงานของคุณในช่วงปลายเดือนถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นเรื่องของการที่เรียกว่ามีความก้าวหน้า และก็มีเรื่องราวของความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเกี่ยวกับการงานของคุณแล้วนั่นเอง ทำให้นะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดิน นับว่าด้านการงานของคุณค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ดีเลยทีเดียว มีความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ และก็ชีวิตของคุณก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินนะครับประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันที่ไพ่ใบแรกของคุณกันนะครับถือว่าไพ่ใบแรกปรากฏการเงินดีมากๆเลยทีเดียวเพราะเป็นไพ่10เหรียญเลยทีเดียวครับ ไพ่ใบที่2ก็ปรากฏขึ้นในรูปแบบของชีวิตที่เติบโตขึ้นอีกแล้วก็มีความสำเร็จและก็มีรูปแบบของการที่คุณจะได้รับโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่ใบที่3ก็ยังเป็นลักษณะของการสำเร็จที่ดีมีการใช้ชีวิตแบบหรูหรากันเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับองค์ประกอบ3ไพ่ที่ปรากฏขึ้นมานับว่าเป็นองค์ประกอบไพ่ที่จะส่งผลลัพธ์ด้านบวกอย่างมากให้แก่ชาวราศีธาตุดินอย่างยิ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบแรกนะครับที่สื่อถึงในรูปแบบของการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตกับการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงแล้วเกี่ยวกับการเงิน ไพ่ใบที่2นะครับสื่อถึงรูปแบบของชีวิตที่เติบโตขึ้นมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมีเรื่องราวสิ่งดีๆที่จะส่งมอบให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่ใบที่3นะครับสื่อถึงความสำเร็จของชีวิต สื่อถึงชีวิตของคุณที่ได้รับความสำเร็จ และก็อยู่ในลักษณะของการที่เรียกว่ามีความมั่นคงเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน จึงต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ในเดือนธันวาคมนะครับของชาวราศีธาตุดิน นับว่าการเงินของคุณมีจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดี มีเรื่องราวที่คุณจะมีความสำเร็จ และก็มีเรื่องราวของการที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในเรื่องของการเงินอย่างมีความสุขเลยทีเดียว และก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโตปรากฏกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในช่วงของระยะเวลากันบ้าง สำหรับในช่วงต้นเดือนนะครับ การเงินได้ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมา ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวครับ เพราะเขาสื่อถึงความสมบูรณ์แบบเกี่ยวกับการที่ใช้เงินแบบเต็มที่เลยทีเดียว หรือเรียกว่าชีวิตที่มั่นคงเกิดขึ้นแล้วเกี่ยวกับการเงิน เท่ากับว่านะครับชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ หากคุณหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต เงินที่ประสบความสำเร็จจะสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงให้กับคุณแล้วล่ะก็ เดือนนี้คุณมีลุ้นกับเขาแล้วล่ะครับ ในช่วงต้นเดือนถือว่าเป็นเรื่องราวที่อาจจะปรากฏให้คุณได้เห็นกันเลยทีเดียว แล้วก็มีการจุดลงตัวในการได้ใช้ชีวิตเกี่ยวกับความสุขด้านการเงินนะครับ ร่วมกันกับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความสุข แล้วก็ลงตัวกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้นะครับคุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินออกไปจากการสร้างความสุข แต่เกณฑ์การเงินนะครับก็ยังมีลักษณะที่ดีอยู่เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการได้รับการเติมเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เท่ากับว่านะครับในช่วงต้นเดือนด้านการเงินของคุณมีจุดลงตัว แล้วก็มีจุดของความสำเร็จที่ชัดเจนกันเลยทีเดียวแหละครับ คราวนี้นะครับมาช่วงของกลางเดือนกันบ้าง ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ดีเลยทีเดียว มีโอกาสที่คุณจะได้รับความสำเร็จโชคลาภที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของโชคดี โชคลาภโอกาสดีๆเกี่ยวกับชีวิตของคุณนั่นเอง ทำให้คุณนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับในเรื่องราวของความสำเร็จที่ดีของชีวิตเกิดขึ้น การเงินจะลงตัวมากๆ ใครคาดหวังโชคลาภช่วงกลางเดือนของคุณก็จะลงตัวเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อในช่วงของปลายเดือนกันบ้าง ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับไพ่ใบนี้สื่อถึงชีวิตของเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองทำให้สื่อให้เห็นว่านะครับความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินของคุณสร้างรากฐาน และก็ความมั่นคงให้กับคุณได้เลยทีเดียว นะครับถือว่าครับการเงินของคุณนะครับดีตลอดช่วงกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนและก็ปลายเดือนนะครับไพ่ทั้ง3ใบเป็นไพ่ที่สำเร็จทั้ง3ใบ ถือว่าเป็นไพ่ที่สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตที่สมบูรณ์ทั้ง3ใบเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้นะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณสำหรับชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ นับว่าจะต้องลงตัว นับว่าคุณจะต้องได้เรื่องราวที่ดีๆ หรือมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วละครับ ให้ชาวราศีธาตุดินลุ้นได้เกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงิน ที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงขึ้น หรือการเงินที่อยู่ๆก็เข้ามาก้อนใหญ่ก้อนโตลุ้นได้กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดิน ประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ ไพ่ใบที่2และก็ไพ่ใบที่3ปรากฏขึ้นนะครับต้องบอกว่าความรักของชาวราศีธาตุดินนับว่าดีนะครับพูดง่ายๆคือในเรื่องการงานว่าดีแล้วในเรื่องการเงินว่า perfect แล้วในเรื่องความรักก็ยังลงตัวอีกนะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ชาวราศีที่ธาตุดินนะครับจะได้รับเรื่องราวดีๆในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะติดขัดบ้างนะครับในช่วงต้นนะครับเพราะว่าลักษณะของช่วงต้นเองอาจจะยังมีความอึมครึมในชีวิตอยู่แต่เนื่องจากว่านะครับความอึมครึมนั้นมันก็มีความหวังซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าคนโสดก็จะได้เจอคนที่ถูกใจได้นะครับในช่วงของต้นเดือน และชีวิตของคนโสดนะครับในช่วงของต้นเดือนเมื่อเจอคนที่ถูกใจแล้วจะลงตัวในช่วงของกลางเดือนนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่จะมีชีวิตที่เป็นครอบครัวแล้วเรียบร้อยหรือความรักที่จะเป็นลักษณะของการสร้างครอบครัวตกลงปรงใจกันแล้วนั่นเอง เช่นเดียวกันกับไพ่ใบที่3นะครับที่สื่อถึงในรูปแบบของการมีสัญญาร่วมกันระหว่างคู่รักของกันและกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของการตกลงสัญญามีเกณฑ์การที่จะได้รับคู่ครองเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับคนโสดสำหรับชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีคุณลุ้นได้เลยครับเกี่ยวกับการสละโสดเกิดขึ้นต้นเดือนของคุณอาจจะอึมครึมนิดนึงแต่พอหลังจากนั้นคุณก็จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาแล้วก็ลงหลักปักฐานกันเกิดขึ้นได้ในที่สุดแล้วในช่วงปลายเดือนก็จะลงตัวในทุกสิ่งแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดนับเป็นช่วงๆนะครับต้นเดือนของคุณได้ไพ่ใบนี้ถึงแม้จะไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่แต่มันก็มีเรื่องราวของการได้รับการอวยพรจากพระจันทร์เกิดขึ้นนั่นเอง พระจันทร์ที่สื่อถึงในรูปแบบของการยิ้มให้แบบนี้นะครับเขาพร้อมมอบสิ่งดีๆมาให้กับคุณนั่นหมายความว่าครับคนที่ยังโสดอยู่คุณจะเริ่มเห็นโอกาสแล้วหรือคุณจะได้เห็นคู่ที่คุณถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับและก็จะมีเกณฑ์การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และก็มีเกณฑ์การลงตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะไพ่ในช่วงของกลางเดือนก็จะเป็นลักษณะของการที่จะมีความเป็นครอบครัวแล้วเรียบร้อยหรือลงหลักวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วเรียบร้อยนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะไปลงตัวในช่วงของปลายเดือนนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงการเป็นเงื่อนไขสัญญากันและกันข้อตกลงเงื่อนไขของการตกลงปลงใจอะไรบางอย่างฉะนั้นนะครับมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าความรักจะเริ่มลงตัวเป็นแฟนกันเรียบร้อยตกลงปลงใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับเรียกว่าในเรื่องราวของคนโสดถือว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวคุณจะลงตัวคุณจะมีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณคู่ที่ลงตัวและก็มีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับชีวิตคู่ได้ในเดือนนี้กันเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ส่วนสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องราวดีๆตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวไพ่เบลล่านะครับก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จในความรักดีหรือชีวิตของคุณนะครับอาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะไม่ชัดเจนกันบ้างแต่สุดท้ายก็ยังเป็นลักษณะของการที่ยังลงตัวกันอยู่มีความเข้าอกเข้าใจกันได้ดีอยู่ ไพ่ใบที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับในช่วงกลางเดือนของคุณที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังเป็นจุดที่ลงตัวต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีจุดของการที่เรียกว่าขยับขยายพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในไพ่ใบสุดท้ายนะครับก็คือในช่วงปลายเดือนของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การได้รับการสนับสนุนหรือ support จากคู่ครองได้หรือบางคู่อาจจะทำงานร่วมกันมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันหรือนะครับบางคู่ก็จะตกลงปรงใจในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นมีเกณฑ์การแต่งงานมีเกณฑ์การวางแผนมั่นหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับความรักในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดอยู่หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนับว่าจะเป็นเรื่องราวที่ลงตัวแทบทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวนะครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ perfect กันเลยทีเดียวและก็ความรักก็ดีมากๆกันเลยทีเดียวจึงเรียกได้ว่าชาวราศีธาตุดินในเดือนทิ้งทวนนะครับหรือในเดือนสุดท้ายธันวาคมก่อนส่งท้ายปีพุทธศักราช 2565 นับว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณเป็นอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวละครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าและปีหน้านั่นเองครับ